ขวัญจะบอกว่านะคะ ถ้าเกิดใครได้ขึ้นดอยอินทนนท์แล้วเนี่ย ไม่มาจอดที่ตลาดม้งดอยอินทนนท์นะคะ ถือว่าพลาดค่ะ และวันนี้ขวัญจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าตลาดม้งดอยอินทนนท์เขาขายอะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วยังคะมีอะไรบ้าง สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เป็นผลไม้อบแห้งนะคะ แล้วก็มีพวกถั่วค่ะ แมคคาเดเมียก็จะเป็นมีทั้งแกะเปลือกแล้วก็กระเทาะเปลือกนะคะ เม็ดมะม่วงนะคะ แล้วก็ผลไม้อบแห้งต่างๆ ชาค่ะ ชาอูหลง น้ำผึ้งนะคะ อะโวคาโด แล้วก็ตัวเหลืองๆนี่ก็จะเป็นเก็บกูสเบอร์รี่นะคะ นี่ค่ะ ไวน์ต่างๆนะคะ ไวน์ผลไม้ ไวน์บ๊วย นี่ก็จะเป็น สตรอเบอรี่นะคะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ข้างบนนี้นะคะ เขาจะปลูกแค่พันแปดศูนย์ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าพันแปดศูนย์นี้จะกรอบแล้วก็หวานนะคะ นี่ก็จะเป็นรถนักท่องเที่ยวค่ะ จอดแล้วก็แวะซื้อของกันนะคะ เยอะมากค่ะ นี่ขนาดฝนตกนะคะ คนยังเยอะเลยค่ะ จะเห็นว่าแต่ละร้านก็มีของขายจะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะพวกของแห้ง นี่ก็จะเป็นไอตัวบัวหิมะนะคะ แครอทจิ๋วค่ะ เบบี้แครอท นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่อีกนะคะ เกฟกูสเบอรี่ พุทรา แล้วก็ผักที่นี่ถูกมากเลยนะคะ แล้วก็ต้นน่ะใหญ่มากๆ กำละยี่สิบบาท สามกำห้าสิบบาทเองนะคะ ขวัญก็ได้โปยเล้งมา สามกำห้าสิบบาท นี่ยอดฟักแม้วนะคะ แล้วก็ลูกฟักแม้ว คะน้าฮ่องกงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นผักต่างๆ ถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างบนจะมีโครงการหลวงที่ปลูกกันเยอะเลยอะค่ะ และที่สำคัญนะคะขวัญนะก็มาแวะซื้อร้านนี้ค่ะ มันปิ้งร้อนๆนะคะ อากาศหนาวๆเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ หัวละยี่สิบบาท หัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ทานตอนร้อนๆเนี่ยอร่อย มันหวาน มีส้มด้วยค่ะ แล้วขวัญก็ซื้อมันหวานไอตัวที่ไม่ได้ปิ้งอะค่ะ กลับมาด้วยค่ะ มา มานึ่งเองนะคะ อร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะก็ยังเห็นพญาเสือโคร่งอยู่นะคะ ที่ลานจอด เอาฝากเพื่อนๆนะคะ ตลาดม้งดอยอินทนนท์ค่ะ